สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไลฟ์ให้ความรู้กับแพทย์จีนของทางแมนดารินอีกเช่นเคยนะคะ กับคอนเซ็ปต์ของเราก็คือป้องกันไม่ให้ตัวเองป่วย ทำอย่างไรเพื่อไม่ให้ท่านผู้ชมหรือผู้ชมทางบ้านทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตามแบบฉบับแบบแพทย์แผนจีนเนาะ
ค่ะ
อ่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวให้คุณหมอปุ้ยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะหมอปุ้ยนะคะแพทย์จีนณัฐชยากิจสิริสุนทรค่ะ
ค่ะ วันนี้คุณหมอปุ้ยนะคะ มีเทคนิคการดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณอีกแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของสิวเป็นปัญหามากๆสำหรับช่วงนี้ไม่ว่าจะแบบฝุ่นมลภาวะนะ แล้วก็ยังมาเจอกับเรื่องของหน้ากากที่แบบใส่แล้วก็ยังแพ้เกิดการเสียดสีหรือการหมักหมมสิ่งสกปรกต่างๆนะ มันก็ให้เกิดสิวได้ เพราะฉะนั้นหัวข้อไลฟ์ในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของสิวกับการเลือกทานอาหารตามแบบฉบับแพทย์แผนจีนค่ะ เดี๋ยวให้คุณหมอลองอธิบายนิดนึงว่าทำไมวันนี้ถึงแบบเลือกหัวข้อนี้ขึ้นมาอธิบายเรื่องของสิวค่ะ
มีความรู้สึกว่ามันจะเป็นช่วงๆเนาะช่วงก่อนหน้านี้อะค่ะช่วงที่ฝนตกเยอะๆเนี่ยจะรู้สึกว่าคนเขาจะมาอาการแบบว่าปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะแต่ว่าช่วงนี้แล้วอากาศตอนที่อากาศมันร้อนมากๆเงี้ยคนเขาจะมารักษาเรื่องสิวค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ อืม ใช่ใช่
เนาะแล้วก็แต่ว่ามันก็ต้องไม่รู้อีกกี่ปีอะที่เราจะต้องใส่แมสอย่างที่พี่ปิ๊งบอกว่ามันก็เกิดการเสียดสีสิวจากแมส
ใช่
สิวจากอากาศความมันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าระบบภายในเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะเกิดขึ้นจากการกินก็เลยเลือกหัวข้อนี้มาพูดกัน
อืมจริงๆแล้วถ้าเราปรับจากการทานอาหารของเราได้เนี่ย
อืม
ปัจจัยอื่นๆเนี่ยมันก็จะไม่สำคัญเท่ากับการเลือกทานอาหารที่แบบมีประโยชน์แล้วก็ตรงกับแบบเรื่องของการดูแลผิวพรรณด้วย
ใช่ ค่ะ
เนาะ โอเค แล้วอย่างนี้คือเราจะเริ่มแนะนำคนที่แบบเฮ้ยฉันเป็นสิวแหละ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้อยากจะไปหาหมอฉีดสิวกดสิวหรืออะไรก็ตามนะคะ
อืม
หรืออาจจะมีการฝังเข็มรักษาสิวแหละ แต่จะมีการเลือกทานอาหารแบบไหนบ้างที่เหมาะกับสิวของเราแบบนี้
นะคะโอเคเรามาทำความรู้จักสิวกันก่อนละกันเนาะสิวเกิดจากอะไรพี่ปิงเคยได้ยินคำว่าสิวฮอร์โมนไหม
ค่ะ เคยได้ยิน
เนาะสิวฮอร์โมนไอตัวฮอร์โมนที่ทำให้เกิดสิวอะค่ะก็คือฮอร์โมนแอนโดรเจน
ค่ะ
ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชาย
ค่ะ
ในทุกๆคนนะจะมีทั้งฮอร์โมนเพศหญิงกับเพศชายใช่ไหมแต่ว่าคนที่เขามีฮอร์โมนแอนโดรเจนเยอะเนี่ยเขาก็จะเป็นสิวเยอะหน่อยอ่าอาจจะควบคู่ไปกับการที่เป็นพวกผิวมัน
เพศชาย อืม ค่ะ
อ่าผมมันแล้วก็ขนดกได้
ค่ะ
อ่าเหมือนแบบว่าฮอร์
อ๋อนี่คือมัน มันมีฮอร์โมนเพศชายสูงเยอะ
ใช่ ถูกต้องโดยกลไกของเขานะคะก็คือตัวฮอร์โมนแอนโดรเจนนะคะเขาจะเหมือนกระตุ้นให้ต่อมไขมันนะคะใหญ่ขึ้น
อ่า
มีการผลิตไขมันผลิตน้ำมันมากขึ้นอ่าแล้วตัวน้ำมันนะคะเขาจะไปผสมกับพวกเออเซลล์ที่ตายแล้วพวกแบคทีเรียในรูขุมขน
เยอะ อืมพวกผิวหนังชั้นนอก ผิวกำพร้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่า
ใช่ถูกต้องถ้าสมมติพอพอเขาไปผสมอะค่ะมันก็จะเกิดการอุดตัน
อืม
อ่าแล้วก็เกิดสิวขึ้นมานะคะซึ่งไอตัวเซลล์ที่ตายแล้วใช่อย่างที่ปิงพี่ปิงบอกไปก็คือตัวเอ่
ค่ะ ค่ะ
เซลล์หนังกำพร้าที่มันหลุดลอกไม่ดี
หนังกำพร้าอ่า
และตัวเซลล์หนังกำพร้าที่หลุดลอกไม่ดีอะค่ะ มันเหมือนมันจะทำให้เกิดพื้นที่ปิดภายในรูขุมขนนึกออกไหมคะ
ค่ะ
น้ำมันอะมันไหลออกมาไม่ได้
ค่ะ
พอไหลออกมาไม่ได้ ก็เกิดการอุดตัน
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดสิวได้เช่นเดียวกัน
อ่า ค่ะ
และตัวไอตัวพื้นที่ไอสภาวะที่สภาวะปิดเมื่อกี้ค่ะเป็นสภาวะที่ตัวแบคทีเรียชอบ
ค่ะ อื
อ่าพอแบคทีเรียเข้าไปอยู่ในนั้น
ม
เขาระคายเคืองในรูขุมขนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เกิดเป็นสิวอักเสบได้
อืม
อ่าดังนั้นสาเหตุของการเกิดสิวเนี่ยฮอร์โมน
ค่ะ
เซลล์หนังกำพร้าที่หลุดร่องไม่ดี
ใช่
แบคทีเรีย
อ่า
นอกจากนี้ก็ยังเป็นพวกการทานยาบางชนิด พวกที่เขาเรียกว่าพวกสิวสเตียรอยด์กะครีมอะไรบางอย่างเนาะ
อ๋อค่ะ
หรือว่าพวกการทานอาหารหรือแม้แต่กรรมพันธุ์
ค่ะ
นะคุณพ่อคุณแม่เป็นสิวแก่แล้วก็ยังเป็นสิวลูกก็เป็นสิวเนี่ยไม่แปลก
อืม เออมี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 อ่า
อ่าเนี่ยตรงนี้มันมีหลายปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้นได้อ่าแต่ปัจจัยทางแพทย์แผนจีนนะคะเรามาดูสาเหตุการเกิดของแพทย์แผนจีนกัน
ค่ะ ค่ะ
แพทย์แผนจีนนะคะ จะมีกลุ่มอาการการเกิดสิวเนี่ยสามกลุ่ม
ค่ะ
หนึ่งเลยก็คือปอด มีความร้อนสะสม
อ่านี่ได้ยินบ่อย
อ่าได้ยินบ่อย
อืมใช่
สอง กระเพาะอาหารและลำไส้มีความร้อนและความชื้นสะสม
ความชื้นมาอีกแล้ว
อ่านี่ความชื้นมานะตอนแรกความร้อนอันนี้ความร้อนและความชื้น
<laughs> ค่ะ ความร้อนถูกความชื้นค่ะ
กลุ่มที่สามก็คือความชื้นและเสมหะอุดกั้น
อืม
พอหมอพูดเรียงสามกลุ่มอาการ มันพอจะเห็นได้ว่า ตอนแรกร้อนเนาะ
ร้อน
ร้อนจับมือกับความชื้น
ชื้นใช่
เมื่อเวลาผ่านไปค่ะ ความร้อนมันอาจจะสาสามารถหายไปได้
หาย
แต่ว่าสิ่งที่ยังคงอยู่คือความชื้น
ชื้น
และความชื้นนะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานๆนะคะมันจะขุ่นข้นขึ้น
ค่ะ
กลายเป็นสิ่งที่ข้นเหนียวกว่าความชื้นนั่นคือเสมหะอ่า
เสมหะ
มันก็เลยเป็นภาวะของกลุ่มที่สาม
ค่ะ
อ่า เราจะมาอธิบายทีละกลุ่มกันนะคะ
ค่ะ
กลุ่มแรกปอดมีความร้อนสะสมลักษณะของสิวนะคะ
ค่ะ
จะเป็นสิวอักเสบ
ขึ้นมาเป็นเม็ดตุ่มๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ที่เป็นเอ่อตุ่มๆแดงๆเป่งๆ
มีหัว
ตอนอันนี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้
อ๋อโอเค
อ่าเป็นสิวที่แบบว่าถ้าโดนแล้วมันเจ็บมาอย่างเงี้ยเลยอันนี้คือสิว
อ่าก็คืออักเสบนั่นแหละเออ
ใช่คือสิวอักเสบแล้วปอดอะค่ะเขามีความสัมพันธ์กับผิวของเราใช่ไหมคะถ้าปอดเรามีความร้อนสะสมเนี่ยอาจจะผิวแดงด้วยนึกออกไหมคะที่เขาเป็นสิวแล้วก็เป็นแบบว่าแดงๆอักเสบที่ผิวด้วย
อักเสบ ผิวค่ะ อืมอืม อ่ามีการอักเสบของผิวบริเวณข้างๆร่วมด้วย
อ่า ล่างด้วยอ่าหรือว่าอ่าพอเราขึ้นชื่อว่าความร้อนอาจจะมีอาการเกี่ยวกับความร้อนร่วมด้วยก็เป็นพวกปากแห้งคอแห้งอยากดื่มน้ำเย็นอ่าหรือว่าอาการทางจิตใจก็พวกกระวนกระวายขี้หงุดหงิดนอนไม่หลับอาการเหล่านี้เกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็คนที่เขาจะเกิดกลุ่มอาการนี้ค่ะได้บ่อยก็คือจะเป็นพวกวัยรุ่น
ค่ะ อืม อ่าอ่าอ่าค่ะ ค่ะ วัยรุ่น
อ่าวัยรุ่นเลือดร้อน
อืมเออพวกพวกช่วงที่มันฮอร์โมนกำลังขึ้นเนาะอ่า
อืม เออถูกต้องเพราะพวกวัยรุ่นโดยเฉพาะวัยรุ่นชายค่ะเขาจะเป็นวัยที่มีพลังหยางค่อนข้างเยอะ
อ่า
ดังนั้นเขาจะมีความร้อนในร่างกายค่อนข้างสูงเนาะอ่ะกลุ่มต่อไปก็คือกระเพาะอาหารและลำไส้มีความร้อนและความชื้นสะสม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แน่นอนพอเป็นเรื่องของความร้อนเป็นสิวอักเสบแน่ๆ
อืม
แต่พอมีเรื่องของความชื้น
ค่ะ
คราวนี้ก็จะแน่ๆก็จะเป็นเรื่องของมีหัวหนองละ
อ่ามีการอักเสบที่เหมือนกับว่ามีมีเชื้อแบบเยอะขึ้นมาอีก
อ่า มี ใช่เป็นหัวหนองและตอนแรกเป็นสิวอักเสบเนาะอันเนี้ยเป็นสิวอักเสบที่มีหัวหนอง
อืม
และสภาพผิวอะค่ะจะเป็นผิวมันผมมัน
อ่า
อ่ากลุ่มอาการอะชื่อเขาก็บอกว่าเป็นเกี่ยวกับพวกระบบย่อยอาหารระบบขับถ่ายใช่ไหมคะอาการข้างเคียงก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกระบบย่อยเหมือนกัน
ค่ะ ท้อง
ใช่
อืม
พวกเบื่ออาหารไม่อยากอาหาร
อืม
มีปัญหาเกี่ยวกับการขับถ่ายอ่าพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นได้
อืม ค่ะ
และสาเหตุของการเกิดอะค่ะก็จะเป็นพวกอาหารการกิน
อาหารการกินเป็นหลักเลยเพราะอ๋อมันไม่ได้เกิดจากความร้อนอย่างเดียวแล้วไง
ใช่อาหาร ใช่ใช่เกี่ยวกับอาหารการกินและเพราะว่าอะไรเพราะว่าม้ามถ้าสมมติว่าเรากินอาหารไม่โอเคกินอาหารไม่ดีกระทบม้ามม้ามเราอ่อนแอเกิดความชื้นได้อ่าตัวเนี้ยค่ะกลุ่มอาการเนี้ยเป็นกลุ่มอาการที่คนมารักษาค่อนข้างเยอะ
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม เยอะที่สุดมากกว่าสองสองกลุ่มเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่จะเยอะกว่าเพราะว่าอะไรอย่างที่หมอบอกไปว่ากลุ่มแรกจะเป็นในวัยรุ่นน้อง
อ๋อใช่
เขาก็จะ กลัวหรือไม่ก็อาจจะปล่อยซะส่วนใหญ่ถูกไหมแต่ว่าคนเราพอคนวัยทำงานหรือว่า
ค่ะ อ่า สามสามสิบ
เออใช่เป็นสิวก็จะเริ่มแปลกนิดนึงแล้วอ่ะนึกออกไหมคะ
เริ่มมีความกังวลมากกว่า
ใช่ใช่เขาก็จะส่วนใหญ่จะเป็นเป็นกลุ่มอาการนี้แหละในเรื่องอาหารการกินนะคะกลุ่มสุดท้ายนะคะก็คือความชื้นและเสมหะอุดกั้น
อืมค่ะ ความชื้นและเสมหะอุดกั้นอ่า
อุดกั้นใช่ ประเภทนี้จะเป็นสิวแบบ สิว ไตๆอ่ะ
อุดตัน
ใช่สิวไตไตที่มันอยู่ข้างในที่มันเป็นหัวปิดที่มันเราไม่เห็นอะไรเลย
อืม แล้วลูบแล้วมันรู้สึก
แข็งแข็งไตไตข้างในอ่าสิวหัวช้างพวกนี้ที่รักษาหายยากเป็นเป็นหายหายเป็นซ้ำๆที่เดิม
ติดอ่าติดติด ค่ะ อื
เรียกได้ว่าเป็นเรื้อรัง
ม อืมอืมอืม
ก็คือกลุ่มนี้เลย
อ๋อ
ทำไมเพราะว่าเขาเป็นเหมือนกลุ่มอาการเนี้ยค่ะเป็นเหมือนเป็นกลุ่มอาการที่พัฒนามาจากกลุ่มอาการที่สอง
เพราะมันเลื้อรังต่อ่มานี่ใช่ไหมอ่ามันต่อมาจาก
ใช ถูกต้อง
step ที่สอง
ถูกต้องซึ่งเป็น step ที่ความร้อนมันหายไปแล้วอย่างที่เราพูดไปแต่ยังมีเรื่องของความชื้นอยู่อ่าถ้ามีเรื่องของความชื้นแน่นอนระบบย่อยก็จะกระทบ
ค่ะ ความชื้น ค่ะ ค่ะ
อาการข้างเคียงเกี่ยวกับระบบย่อยแล้วก็อ่าสาเหตุของการเกิดก็จะเป็นเรื่องของอาหารแต่ว่าเรื้อรังกว่า
ค่ะ อืมแปลว่ารักษายากกว่า
นั่นเอง ถูกต้องก็จะรักษายากกว่า
ค่ะ
อ่าแพทย์จีนเขาก็จะมองว่าไอ้พวกที่เวลาเขาเราเป็นสิวไตๆอะเนาะเขาจะมองว่ามันเป็นเลือดคั่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะการฝังการการฝังเข้าไปอะมันก็เหมือนเป็นการไปสลายคั่งไม่ว่าจะเป็นความชื้นคั่งอยู่หรือเป็นเลือดหรือว่าเป็นอะไรก็ตาม
อืม อืม อื
เข็มอะค่ะที่ฝังลงไปบริเวณสิวอะมันก็เหมือนไปสลายคลั่งได้
อ๋อ Amazing นะเออแค่ฟังแล้วยังรู้สึกแบบโอ้โห
เออ ได้เหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออได้เหรอ เออ
เหมือนเวลาไปคนส่วนใหญ่มันก็จะเป็นวิธีท้ายๆแหละคนเขาจะเลือกที่ไปจะไปฉีดสิวกันก่อน
ฉีดสิวกดสิวหาหมอทานยา
อ่ากันก่อนใช่ใช่แต่ว่าตัวนี้มันก็จะเหมือนเป็นการรักษาที่แบบว่านอกจากเราจะรักษาที่สิวแล้วอะการฝังเข็มอะเราจะมีการฝังปรับสมดุลด้วย
อืม ต้นเหตุของการเกิดสิ่ว
ใช ว่าเกิดจากอะไรเกิดจากความร้อนหรอเกิดจากความชื้นหรอเป็นเพราะว่าปอดคุณหรอหรือว่าเป็นเพราะว่าม้ามเราก็ต้องมาดูกันนอกจากการฝังเข็มเราก็จะมีการ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
เอ่อจ่ายสมุนไพรจีน
อ่าสมุนไพรจีนเข้ามาช่วยเนาะบางทีมันจะได้ปรับแล้วมันจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่ ถูกต้องจะได้แบบเร่งการระบายร้อนการขับชื้นในบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะมีการให้ครอบแก้ว
ใช่ อ๋อระบายความร้อนอืม่
ใช มีการครอบแก้วเพื่อระบายความร้อน
ค่ะ
แทนที่เราจะทิ้งแก้วคาไว้อาจจะเน้นเป็นการเดินแก้วเพื่อระบายความร้อนหรือว่ามีการเพื่อเป็นการเร่งในการขับชื้นตรงนี้
เดินแก้ว ก็คือเหมือนไล่ตามเส้นลมปราณใช่ไหมอ๋อก็
ใช่ถูกต้องบริเวณหลังเราก็จะมีเส้นลมปราณค่อนข้างที่จะแบบเยอะนิดนึงอ่าเป็นเส้นตรงลงไปอย่างเงี้ยค่ะหมอเขาก็จะมันจะเป็นการเดินแก้วที่ไม่เหมือนกับอาการปวดเมื่อยเนาะอาการปวดเมื่อยมันก็จะเดินตามแนวกล้ามเนื้ออันนี้ก็จะเป็นกะแนวตามแนวเส้นลมปราณ
เยอะ ค่ะ อ่า เส้นลมปราณอ๋อนี่เพิ่งรู้เลยนะ ตอนแรกเราเข้าใจแหละว่าระบายร้อนอ่ะไม่ต้องทิ้งแก้วทิ้งไว้ให้เกิดรอย
อืมอืม
แต่แล้วเนี่ยวันนี้มาได้รู้ลึกขึ้นว่าอ๋อเป็นการไล่ตามเส้นลมปราณนะไม่ใช่ไล่ตามกล้ามเนื้อเออไม่เหมือนออฟฟิศซินโดรมที่ปวดอ่ะต้องครอบแก้วคลายปวด
ตามแนวกล้ามเนื้อใช่ ใช่ใช
โอ้อันนี้เป็นอีก่เทคนิคหนึ่งสำหรับการรักษาสิวเลยนะอ่า
อืมถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นการครอบแก้วเหมือนกันแต่ว่าแนวการรักษามันก็อาจจะต่างกันได้แล้วแต่แต่ละคน
แล้วแต่คน
ใช่แล้วแต่ adapt กันไปเนาะ
ค่ะ
การดูแลรักษาสิวแน่ๆเรารู้อยู่แล้วว่าเราก็ไม่ควรจะไปแคะแกะเกา
อืมใช่ใช่
ถูกไหม ควรรักษาความสะอาดถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ควรที่จะแบบเอออย่าให้ไปสีไปอะไรอีกอย่างหนึ่งแมสเนี่ยก็สำคัญถ้าเรารู้สึกว่าแมสอันนี้เนาะ
ค่ะ
รู้สึกว่าแมสอ่ะมัน แมสบางอย่างอ่ะมันหนาก็จริงแต่มันหยาบ
ระคายเคืองผิวใช่ไหม
ใช่ มันระคายเคืองผิวมันหยาบเราก็ลองหาอีกชั้นหนึ่งที่มาแบบมากั้นไว้ไม่ให้มันระคายเคืองผิวเกินไปแบบเนี้ยเราก็ต้องคอยคอยดูไปว่า
อืม อืม
มันเกิดจากอะไรนึกออกไหมคะหรือว่าเป็นเพราะว่าเราแพ้อะไรหรือเปล่าเออ
อืม อืมก็ต้องคอยสังเกตตัวเองด้วยนะ
ใช่สิ่งสำคัญก็คือการสังเกตตัวเอง
เออ
ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอาหารการกินของเราแล้วอ่าว่าเราอาจจะต้องมีอะไรกินยังไงบ้าง
อ่า คือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหน ก็ควรที่จะทานอาหารแบบนี้ใช่ไหม
คืออย่างที่หมอพูดเรื่องกลุ่มอาการไปเนาะ
อืม
มันค่อนข้างที่จะแบ่งแยกชัดเจนสิวว่ามันค่อนข้างจะแบ่งแยกชัดเจนในเรื่องความร้อนคุณเป็นความร้อนหรือคุณเป็นความชื้น
อ่าร้อนชื้น
ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่เหมือนโรคอื่นๆที่หมอมาไลฟ์ที่ว่าหมอจะให้อาหารกลางๆไว้กินได้
เออใช่
ไม่จะไม่
อืม
จะประมาณว่าคือหมอให้ scope อ่า scope ว่าสิวน่าจะประมาณนี้สิวประมาณนี้นะคะลักษณะอาการประมาณนี้เนี่ยอ่าพอจะสังเกตตัวเองได้แหละนะว่าเออเป็นกลุ่มอาการนี้อ่านึกออกไหม
ค่ะ อืมอืม
เอาไว้สังเกตว่าเออฉันน่าจะเป็นประมาณน่าจะเป็นร้อนน่าจะเป็นอะไรเงี้ยให้พอได้ปรับไปกินได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ
อ่า ค่ะ
ถ้าการตรวจแมะชีพจรกับการดูลิ้นน่ะก็จะชัวร์กว่า
อืม อ่า
นึกออกไหม
คือจริงๆก็คือเหมือนกับว่าทำหาหมอเลยอ่ะมันจะได้ specific มันจะได้ระบุชัดเจนว่าเราอ่ะควรจะดูแลสิวที่เราเป็นเนี่ยยังไงค่ะแต่ว่าอย่างวันนี้ก็คือเป็นการแนะนำเบื้องต้น
ใช่เป็นการแนะนำเบื้องต้นเพราะ
อ่า ก็ไปสังเกตตัวเองก่อน
ใช่ถูกต้องอย่าลืมว่านอกจากว่ามันจะมีกลุ่มอาการความร้อนเลยกับกลุ่มอาการความชื้นเลยมันมีกลุ่มอาการหนึ่งที่คนเป็นบ่อยด้วย
นะคะ อืม
นั่นก็คือกลุ่มอาการความร้อนและความชื้นอยู่
อืม
มันก็เลยการกินมันเลยค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องเฉพาะตัวนิดนึงแต่ว่ามันก็จะพอสังเกตได้บ้างเนี่ยเนาะเบื้องต้นอ่ะ
อ่า อ่า ค่ะ
เรามาดูกลุ่มอาการที่เกิดจากความร้อนกันเนาะอะไรก็ได้ที่
ค่ะ
พฤติกรรมอะไรก็ได้ที่ไม่นำความร้อนเข้าไปมีอะไรบ้างหนึ่งหลีกเลี่ยงอาหารลิ้นร้อน
อืมแน่นอนเลยเออเราร้อนอยู่แล้ว
แน่นอน ไอ้พวกพวกอาหารลิ้นร้อนลิ้นเย็นต้องตั้งใจฟังดีๆเพราะว่าอะไรถ้าสมมติว่าเป็นกลุ่มอาการร้อนอะ
ค่ะ
เราไม่ควรจะกินร้อนเนาะ
อืม
เรากินเย็นได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราเป็นความชื้นอะ
เราก็ไม่ควรจะกินเย็น
เรากิน เย็น นะมันค่อนข้างที่จะแบบว่าต่างขั้วกันหน่อยดังนั้นต้องตั้งใจฟังดีๆนิดนึงเนาะอ่ะกลุ่มอาการร้อนไม่ควรจะทานอาหารลิ้นร้อนไม่ควรจะทานอาหารพวกย่อยยาก
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ่า
พวกเนื้อวัว
อ๋อ
ข้าวเหนียว
อ่า
อ่าแล้วก็พวกอาหารของทอดของมันของหวานอาหารรสจัดเผ็ดจัดของหวานนะคะมันสามารถเอ่อแผงฤทธิ์เป็นความร้อนได้
ของมัน อ่า อื
อ่าดังนั้นเราควรที่จะระวังเนาะดื่มน้ำเข้าไปเยอะ
ม น้ำต้องเป็นน้ำเปล่า
ๆน้ำเปล่า ไม่ใช่น้ำหวาน
<laughs> ไม่ใช่น้ำหวานไม่ใช่น้ำโซดาไม่ใช่น้ำอัดลม
<laughs> น้ำเปล่าควรจะดื่มให้เยอะๆควรจะสร้างสุขลักษณะนิสัยในด้านการขับถ่ายให้ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
การปัสสาวะระบายร้อนได้เรารู้อยู่แล้วการอุจจาระก็เช่นเดียวกันมันสามารถระบายร้อนได้คนที่ท้องผูกค่ะมันจะทำให้ความร้อนมันอั้นอยู่ในตัวไม่ได้ระบาย
อืม อ๋ออันเอออันไม่ยอมไปถ่าย
ใช่ส่วนใหญ่คนที่จะแบบว่าเป็นสิวโดยเฉพาะที่คางเนาะเรารู้อยู่แล้วเกี่ยวกับระบบย่อยระบบอะไรพวกเนี้ย
เออย่อยอาหารขับถ่าย
อ่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เขามาเขามักจะ มีปัญหาเรื่องระบบเออระบบการขับถ่ายมักจะมีปัญหาเรื่องนี้จริงๆเนาะอ่ะแล้วก็เรื่องอารมณ์ค่ะ
เนี่ยแหละ ค่ะ ค่ะ โอ้เราก็เป็นนะเห็นคนเครียดๆมาก็จะสิวขึ้น
ใช่เครียดโกรธคืออารมณ์โกรธอะค่ะถ้าเราโกรธอะเหมือนมันจะทำให้พลังชีและพลังหยางที่ตับอะมันลอยขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
พอพลังพลังชีและพลังตับอะค่ะมันลอยขึ้นนะคะ
ค่ะ
มันก็จะเหมือนไปทำให้ไฟค่ะไปสะสมอยู่ที่ตับ
อืม
แล้วไฟอะมันก็จะไปเผาผลาญเลือดเออคราวนี้มันก็จะไม่ดีแล้ว
ก็ เผาผลาญอืม ร้อนขึ้นมาอีก
ถูกต้องอันนี้คือพฤติกรรมที่ไม่ควรแล้วอะไรที่ควรสำหรับกลุ่มอาการความร้อน
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเป็นพวก อาหารพวกฤทธิ์เย็นลดขมฤทธิ์เย็น
รสขมฤทธิ์เย็นนึกถึงอะไรรู้ไหมมะระ
ใช่ นึกอย่างอื่นไม่ออกจริงๆอย่างใดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้จะลดขมหรือว่าฤทธิ์เย็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้เนาะคือถ้าลดขมอะเขาจะเข้าเส้นลมปราณหัวใจได้ดีซึ่งตัวหัวใจเขาจะเป็นตัวแทนของธาตุไฟ
ค่ะ ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ อ่า
อ่าดังนั้นลดขมอะมันจะดีกับพวกเรื่องดับร้อนได้ฤทธิ์เย็นดับร้อนได้
ค่ะ
นอกจากเอ่อพวกลดขมฤทธิ์เย็นแล้วค่ะมันยังอ่า การทานพวกอาหารที่เสริมบำรุงไต
อืม
ให้ความชุ่มชื้นอะไรพวกเนี้ยมันก็ดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าไตเราดีเราสามารถมีน้ำหล่อเลี้ยงที่เหมือนกับดับไฟได้
เพราะไตมันควบคุมน้ำในร่างกายนะอ่า
ใช่ใช่ใช่มันก็จะช่วยแบบว่าทำให้ไฟไม่มากเกินไปได้เห็นไหมไม่ใช่แค่ไม่ได้แค่แบบ
ค่ะ
ตัวไฟอย่างเดียวนะการเสริมน้ำเข้าไปเนี่ยมันก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
เนาะอ่ะอันเนี้ยเป็นในเรื่องของความร้อน
โอเค
เห็นไหมต่อ
คนที่ร้อนจัดๆเลยนะรู้ตัวเลยว่าเป็นเรื่องของความร้อนเป็นสิวของฉันเนี่ยร้อนแน่นอน
เออใช่ เออใช่นี่คือร้อนจัดๆเลยนะอ่ะต่อไปเรื่องของความชื้นอีกขั้วหนึ่งเลยนะคะ
อ่า ตามนี้เลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความชื้นไม่ควรจะทานอาหารฤทธิ์เย็น
อ่าใช่เพราะว่ามันชื้นอยู่แล้ว
ไม่ควรแล้ว ใช่มันชื้นไม่ควรอาหารอาหารฤทธิ์เย็นไม่ควรจะทานอะไรที่เหมือนเป็นการเพิ่มความขุ่นข้นเข้าไปในร่างกายพวก
เย็นอยู่อ่า อืม
ชีส หวานมันเบเกอรี่
อ่า
พวกเนี้ยไม่ควรเนาะแล้วก็อาของทอดของมัน
อืม
อ่ะก็ไม่ควรเอาจริงๆสิวเนี่ยของทอดของมันก็ไม่ควรละ
ค่ะ จริงๆกำลังคิดอยู่ว่าเหมือนพวกกลุ่มอาหารแปรรูป ที่มันแปรสภาพเยอะๆอ่ะ
อืม
กลุ่มเนี้ยมันก็ แทบจะแบบครอบคลุมหมดเลย
พวกไส้กงไส้กรอกพวกเนี้ยโซเดียมเขาเยอะนะ
เออใช่
เออพวกหาพวกเนี้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับร่างกายเนาะแล้วก็อารมณ์อะค่ะคราวเนี้ยความเครียดอะจะเต็มเต็มเลยก็คือถ้าเราเครียดอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะทำให้ชี่บริเวณตับอะค่ะ ไปข่มม้าม
อ๋ออืม
ชี่ที่ตับไปข่มม้าม
ค่ะ
พอม้ามอ่อนแอเกิดความชื้น
อืม
กลไกเขาจะประมาณนี้
อืม
ดังนั้นโกรธทำให้เกิดความร้อนได้
ใช่
เครียดจะทำให้เกิดความชื้นได้
อ่า
ทั้งดังนั้นทั้งโกรธและเครียดทำให้เกิดสิวได้
เพิ่มเป็นทวีคูณตอนแรกแค่อวัยวะเดียวนะตอนนี้มาสองเลยเพราะว่าทั้งร้อนด้วยและชื้นด้วย
ใช่ ถูกต้อง
ไอ้ตัวชื้นนี่หนักกว่า
ตัวชื้นรักษายากกว่า
เออนะ
ถ้าเป็นเรื่องของความชื้นเนี่ยรักษายากมากแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความชื้นเรานอกจากขับความชื้นไล่ความชื้นแล้วเนี่ยเราควรจะเสริมบำรุงม้าม
ค่ะ ค่ะ
นะคะสะอาอาหารที่เสริมบำรุงม้ามขับความชื้น
ลูกเดือย
อ่าลูกเดือย
<laughs> นึกอะไรไม่ออกลูกเดือยค่ะ
ลูกเดือยเปลือกส้มอบแห้งเออสองตัวนี้เนี่ยเป็นพระเอกของเรา
ค่ะอ่า
แล้วก็พวกอ่า
อ่า
อาหารที่เสริมบำรุงม้ามจะเป็นอาหารที่มีสีเหลือง
ค่ะ อ่า
สีเหลืองรสหวานธรรมชาติอ่ามีอะไรบ้างข้าวโพด
ค่ะ ฟักทอง
ฟักทองกล้วย
ค่ะ
อ่านึกไม่ออกแล้วก็แค่นี้
เอาเรื่องสีเหลืองอ่ะเจอเดินตลาด
อ่า
<laughs> ซุปเปอร์
ใช่เออพวกหวานธรรมชาตินะ
ค่ะ
อุ้ยหมอให้กินหวานกินหวานใหญ่เลยกินหวานมากไปก็ไม่ดีหวานจัดไม่ดีระบบย่อยมีปัญหาระบบเผาผลาญมีปัญหาอีก
ไม่ได้ อืมใช่
ไม่ใช่แค่ระบบย่อยนะ
เพราะเมื่อกี้บอกว่าหวานมันแปลเป็นอะไรนะ
เป็นความร้อนได้
ความร้อนอ่ะ
ระบบย่อยไม่ดีเนี่ย ระบบเผาผลาญก็ไม่ดีด้วยอันนี้คือส่วนสำคัญการฝังเข็มลดความอ้วนเขาไม่ได้ฝังแค่เฉพาะส่วนอย่างเดียวเขามีการฝังเพื่อให้ระบบย่อยดีขึ้นเพื่อถูกต้องเพื่อนำไปสู่การระบบเผาผลาญที่ดีขึ้นอ่ะเห็นไหมนอกเรื่องไปอีกแล้วอ่ะนะคะต่อไป
ใช่ใช่ ทำงานไปคู่กัน ค่ะ
น้ำขิงเราต้องเคยได้ยินอ่ะท้องอืดต้องกินน้ำขิง
ใช่ขับลมอืม
เออเพื่อเพิ่มความอุ่นร้อนให้กับระบบย่อยของเราเนาะ
ค่ะ
ข้าวสาลีธัญพืช
ค่ะ
ไอ้พวกจีนๆเนี่ยนอกจากลูกเดือยกับเอ่อเปลือกส้มอบแห้งแล้วเนี่ยก็จะมีพวกพุทราจีน
อืมพุทราจีน
พี่ปิ๊งเคยพูดหมอเคยพูดนี้พี่ปิ๊งเคยพูดว่าเหมือนพวกซุปจีนใช่ไหมคะ
ใช่พวกซุปเอ่อยาตุ๋นยาจีนอ่ะมันจะม
ต้มจืด เออพวกเนี้ยมันีจะพวกเสริมบำรุงม้ามอะไรอย่างงี้ได้เนาะอ่าแล้วก็อีกตัวนึงนะคะก็คือตัวเม็ดบัว
ใช่ ค่ะ
คือเม็ดบัวค่ะนอกจากเสริมบำรุงม้ามได้แล้วมันจะเอ่อขับไฟในหัวใจได้ด้วยพวกการหงุดหงิดกระวนกระวายใจนอนไม่หลับตัวนี้ก็ช่วยได้
อ๋อใช่ใช่ใช่ อืมอืม
ตัวเม็ดบัวสามารถกินได้ทั้งสองสภาวะเลย
อ๋อเออเออเพราะว่ามันก็สีเหลืองด้วยนะ
ใช่ไหมขับไฟ ถูกต้องมันขับไฟแล้ว
อ่าขับไฟแล้วก็ขับชื้น
ใช
อื่มบำรุงหัวใจด้วยอ่า
เห็นปะ บำรุงหัวใจด้วยเห็นไหม มันจะสับสนนิดหน่อยนะเพราะว่าเห็นไหมรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะเยอะมันคืออาหารมันจะแบบต่างขั้วกันเลยดังนั้นเนี่ยเราก็ควรลองสังเกตตัวเองดูตามที่หมอบอกเนาะแต่เบื้องต้นเรารู้อยู่แล้วเราไม่ควรจะไปแคะแกะเกาเขาไม่ควรอะไรพวกนี้รู้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่เหมือนมันเป็นการกระตุ้นอ่ะให้มันยิ่งขึ้นหรือไม่ก็แบบพอมันขึ้นคราวนี้ก็ยิ่งกังวลก็เครียดอีก
อืม
เออมันก็วนอยู่อย่างเงี้ย
เครียดแล้วก็โกรธอีก
แล้วสรุปก็ไม่หายอีกเออ
เครียดแล้วก็โกรธอีก
ใช่แล้วพอมาฝังเข็มก็กังวลเยอะอีกเมื่อไหร่จะหาย
อืม
<laughs> คุณหมอเมื่อไหร่จะหายเมื่อไหร่จะดีขึ้น
แต่ว่าต้องยอมรับว่าสิวกับฝ้าเนี่ยแบบฝังเข็มมันเห็นผลที่แบบว่าค่อนข้างที่จะไวและค่อนข้างที่จะชัดเจนมาก
อืม จริงๆเราเชื่อนะว่าสี่เดือนเนี่ยเห็นผลนะเห็นผลไปถึงแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ขึ้นอยู่กับ
ๆจริงๆใช่ใช่
แล้วแต่บุคคล บางคนเขาแบบมาต่อเนื่องจริงๆการทานยาการทานอาหารเขาควบคุมเขาดูแลตัวเองนะโหนี่คือเห็นผลชัดและเร็วมากนะคะคือทำตามที่เราแนะนำปุ๊บเนี่ยคือเรื่องของการเห็นผลรักษาสิวกับอาฝ้ามันชัดมันชัดจริงๆเพราะว่าอย่างที่หมอบอกคือการฝังเข็มลงไปที่อ่าตัวที่มันคั่งเนี่ยเรื่องของสิวเนี่ย
อืม วินัย อืม อ่า
คือมันระบายออกมาได้จริงๆ
ใช่ค่ะ
เออนะแล้วคือมันไม่ได้ดูแลแค่ผิวพรรณอะ มันปรับในสิ่งที่คุณแบบสะสมมาสักระยะหนึ่งแล้วก็คือเรื่องของอวัยวะที่มันทำงานแบบ
ระบบใช่ อืม
ผิดปกติอ่าเขาก็ปรับสมดุลในส่วนนี้กันไปว่าจะฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าอวัยวะตับอวัยวะม้ามอะไรที่คุณหมอบ่อกไป
ใช หรือ
ตรงเนี้ยคุณหมอเขาดูแลให้หมดจริงๆเพราะไม่อย่างนั้นน่ะมันไม่สามารถหายได้เร็วขนาด สามสี่ เดือนนี้นะ
อืม
เออหรือบางคนอ่ะอาจจะมองว่าการไปทำความงามที่คลินิกก็เห็นผลเหมือนกันแต่สุดท้าย มันก็กลับมาก็คือเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้ดูแลจากสุขภาพภายในข้างข้างในจริงๆไง
ค่ะ
เออนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากอยากที่อยากจะบอกอยากที่จะแนะนำเลยว่าเรื่องของการอ่าดูแลแบบวิธีธรรมชาติเนี่ยมันค่อนข้างยั่งยืนนะคะแล้วก็ตรงจุดตรงประเด็นกลุ่มอาการที่คนไข้เป็นจริงๆเพราะเราไม่ได้มองแค่ว่า คุณเป็นสิวก็คือสิวไม่ใช่แค่แบบไม่ได้ต้องมาแบ่งว่าสิวอะไรอะแต่ของเราคือลึกลงไปกว่านั้น
อืม
มีรายละเอียดอีกเยอะที่เราต้องดูแลกันไป
เกิดจากอะไร อืม
งั้นหมอบอกบางคนต้องครอบแก้วบางคนต้องมียาจีนต้องมีการแบบทำอย่างอื่นเสริมไปด้วยอันนั้นน่ะ นะคะมันก็คือแล้วแต่บุคคลคุณหมอก็จะออกแบบการรักษาให้นะแล้วก็แต่ละครั้งก็ใช่ว่าจะทำเหมือนเดิมก็พอมันดีขึ้นบางทีเราก็ไม่ต้องไประบายความร้อนแล้วหรืออะไรก็ตาม่
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช อาจจะเหลือแค่ฝังเข็มหรือว่าอะไรเราก็ต้องดูเป็นแต่ละครั้งไปอืม
อ่ะ ใช่ใช่แล้วคือพอฝังเข็มตรงหัวสิวปุ๊บเนี่ยสองสามวันเนี่ยตรงนั้นมันแห้งเร็วเลยนะ
ใช
เออก็คือมาแค่อาทิตย์ละครั้งอะค่ะดูแลกันต่อเนื่อง
่
สามถึงสี่ เดือนปรับการทานอาหารการทานยาการพักผ่อนการอะไรแล้วแต่ที่คุณหมอจะแนะนำตรงนี้เชื่อว่าจะรักษาสิวได้ดีอันนี้อยากจะทิ้งท้ายในเรื่องของ product นิดหนึ่งเลยตัวเนี้ย คือ มันเป็นโฟมล้างหน้าที่ป้องกันการเกิดสิว หรือแม้กระทั่งคนที่เป็นสิวแล้วนะคะก็สามารถใช้ได้เพราะว่ามันมีตัว ป้องกันเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เวลาทำความสะอาดเนี่ย หนังกำพร้าที่คุณหมอบอกว่ามันต้องผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันไม่หมักหมมลงไปในรูขุมขนคือมันสะอาดคือเวลาเราล้างหน้าแล้วเนี่ยมันสะอาดจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะปกป้องแล้วก็ไม่ทำให้เราเกิดสิวนะคะอันนี้เป็นโฟมล้างหน้าสูตรผงไข่มุกกับ อะไรโสมนะคะก็คือได้ทั้ง anti aging ด้วยแล้วก็รักษาสิวด้วยอันนี้มูลค่าหกร้อยห้าสิบบาทส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นโคนแต้มสิวที่เป็น base มาจาก Dead Sea เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ใช้ง่ายมากเลยคือแต้มลงไปที่หัวสิวที่มีหนองนะคะอันนี้ก็ขอย้ำก่อนว่าต้องมีหนองคือมีเชื้อสิวอยู่ในผิวหนังนะคะเริ่มตุยๆขึ้นมาเริ่มมีหัวปุ๊บแปะไปเลยค่ะหนึ่งวันสองวันหัวสิวหลุดออกแน่นอนนะคะแล้วก็ไม่กัดผิวไม่ทำลายผิวอันนี้คนท้องก็ใช้ได้นะคะแล้วก็ยังไม่เคยเห็นว่าแพ้นะคะอันนี้เป็นตัวโคนแต้มสิว ยี่สิบสี่ hour ของทางคลินิกอันนี้ตอนนี้มันจัดโปรโมชั่นอยู่คือซื้อคู่กันนะคะจากราคา หนึ่งพันสี่สิบ บาทจะลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยนะคะถ้าใครสนใจเซตนี้นะคะก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้หรือ ไลน์ แอด แอดไซน์ แมนดารินคลินิกภาษาอังกฤษนะคะอันนี้ขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงสำหรับตัวเซตโปรโมชั่นนี้ นะคะสำหรับคุณหมอวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะเยอะมากเลยนะวันเนี้ย
เยอะวันนี้เยอะจริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปอัดลง YouTube ให้เผื่อใครจะได้มาเก็บรายละเอียดไว้นะคะว่าเออฉันอยากจะดูแลเรื่องสิวต้องทำยังไงบ้างเบื้องต้นนะคะก็เข้ามาปรึกษาได้นะคะคุณหมอก็ใจดีแล้วก็เวลาอธิบายอ่ะเวลาอธิบายลึกนะอธิบายละเอียดคนไข้เคลียร์แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะที่นำความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการทานอาหารแนวทางการรักษาดูแลสุขภาพนะไม่มีใครอยากเป็นสิวหรอกนะดูแลตัวเองให้ดีนะรักษาผิวหน้าตัวเองให้ดีหมั่นเปลี่ยนแมสบ่อยๆทำความสะอาดผิวหน้าให้มันสะอาดจริงๆก่อนนอนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาดูไลฟ์ของเราแล้วก็ติดตามไลฟ์ของเราต่อได้นะคะในอาทิตย์ถัดไปค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ